สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแต้วมิสเตอร์ TJ ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปท้ายสุดของปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาส่งท้ายปีฉลูต้อนรับปีเสือ ฉะนั้นปีเสือต้องยังไงอ่ะ เสือมันต้องแห่ แห่น่ารักเกินไป เสือมันต้องดุอ่าฉะนั้นคันนี้จะเป็นคันที่ดุต้อนรับปีเสือเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าดุกันยังไงแทนแทนแทนแชวบคันนี้นะจ๊ะเป็นการรีวิวค่ะ แบบดุเด็ดเผ็ดมันมากเนื่องจากว่าคันนี้จัดเต็มแต่งเต็มนะคะ ดูอันดับแรกกันไปก่อนเลย ตัวรถนะคะ อันนี้เป็น Xpander จี ที นะคะ หลาย ๆ ท่านคงจะเอ๊ะ จี ที สีขาวธรรมดาหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวธรรมดานะสำหรับใครที่อยากจะรู้นะ Xpander จี ที คันนี้เป็นรุ่น Special อ่ารุ่น Special ที่เพิ่งมีการเปิดตัวกันในงานมอเตอร์โชว์นี่เองนะคะ แต่นะคะปกติแล้วเนาะคัน Xpander จี ที Special คันนี้นะคะ ตรงกระจังหน้าตรงบริเวณนี้นะคะ มันจะเป็นตัว ตัวกระจังหน้าสีดำอ่า โป้งเสียงดังอ่ากระจังหน้าตัว Special จะเป็นสีดำแต่เจ้าของรถคันนี้นะคะ คุณตัวและคุณนุ่นนะคะทำการเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะที่เป็นสีดำนี่แหละเปลี่ยนให้เป็นอพอลโลอ่าและเป็นสีดำเงานะคะ ให้เข้ากับตัวนี้ตัวครอบ C ตัวครอบ C ตัวครอบ C อ่าซึ่งตัวครอบ C อันนี้นะคะไม่ได้ทำการ wrap นะ มันจะเป็นตัวครอบ C ที่เป็นสีดำทำมาจากโรงงานแล้วอ่ะเห็นไหมเข้ากันแบบประจวบเหมาะเจาะเจ๋งเหม็งเจ๊งเป้งเลยอ่าและนะคะด้านล่างค่ะก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Rider นะคะ Sport Rider อีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะ แบบนี้นะคะจะมีตรงบริเวณสีเทาตรงบริเวณนี้นะ สีเทาตรงนี้นะอ่าสีเทาตรงนี้มันก็จะออกใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเหมือนกับเป็นเป็นฉากยื่นออกมาอย่างเงี้ยอ่าสวยแล้วก็มีแถบสีแดงนะคะ และสีดำคาดผ่านกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณสองฝั่งของตัวไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ และนะคะตรงบริเวณไฟค่ะ ไฟตรงนี้ ไฟ daylight อ่าไฟ daylight อันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ตัวสีเทาเนี่ยมันจะคาดผ่านมาตรงด้านล่างของตรงนี้ แล้วก็จะเล่นมุมตรงนี้อีกหนึ่งฉากอ่าเห็นไหมคะ เป็นการพาดผ่านแล้วก็เป็นการคาดมารับกันอย่างสวยงามทีเดียวนะคะ และไฟตรงนี้สว่างจ้ากันเลยเห็นไหมคะ ทุกๆ ครั้งนะคะของการเปิดรถนะคะ ไฟ daylight ตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมาค่ะ แล้วตรงบริเวณไฟเห็นไหมคะ มีการเล่นตรงมุมตรงนี้อ่าเป็นมุมแหลมเรียวอ่าเป็นอติอติอ่าเป็นอติอหมวยอ่ะสวยค่ะ อันนี้คือไฟ daylight นะคะ สวยอยู่เหมือนกันนะชุดนี้ นานๆจะเห็นทีนะ แต่ก็สวยนะ เออถือว่าเขาอะ ตาถึงนะ เข้ากับรถของเขานะ และที่สำคัญคือตรงบริเวณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีตะแกรงอ่ามีตะแกรงตรงบริเวณนี้ด้วย โอ้โหแต่ว่ามันสวยนะ เออ เนาะพอเข้าพอพอมันมาอยู่บนตัวรถแล้วเออมันมันสวยจริงๆ เพราะว่ามันมันตัดกันอย่างลงตัว อ่า อันนี้คือหนึ่งจุดนะ และที่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงบริเวณไฟด้านหน้า ลองแพนกล้องไปที่ไฟด้านหน้าอ่าตรงอันดับแรกเลย ตรงตัวครอบไฟด้านหน้าเห็นไหมคะ จะเห็นเป็นสีดำนะคะ อันนี้ใส่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นตัวครอบไฟหน้า ให้มันเข้ากันกับตัว ตัวครอบ C ตรงนี้นะคะ ครอบ C เป็นสีดำตัวไฟครอบตรงนี้แล้วก็ใส่สีดำเข้าไปทำให้ดูดุดูเฉียวอ่ะเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแบบพังอ่ะ เขียนตาแบบสีดำอ่ะอ่ะสวยอ่ะและที่สำคัญไฟด้านหน้า จี ที อันนี้ทำการเปลี่ยนไฟเปลี่ยนหลอดนะคะอ่าซึ่งตามปกติแล้วตัว จี ที นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมของเขาไม่ว่าจะเป็นตัว จี ที ธรรมดา จี ที Special นะคะ ไฟยังคงเป็นสีเหลืองอยู่เหมือนเดิมนะคะ เหลืองอำพันอ่ะสวยงาม แต่คันนี้นะคะ คุณนุ่นและคุณตัวได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟค่ะ ให้เป็นหลอดฟิลิปอ่าฉะนั้นนะคะหลอดฟิลิปเนี่ยก็จะให้แสงที่นวลนะ ให้แสงที่นวล เวลาที่เราขับรถสวนกับคนอื่นอ่ะ มันก็จะไม่ไปแยงตาคนอื่นเขามากจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของคุณภาพนะคะ และการใช้งานน่ะยาวนานมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปแน่นอนนะคะ เดี๋ยว ถ้ามองขึ้นไป ด้านข้างอ่ามาดูซิว่าด้านข้างคันนี้มันเป็นยังไงนะคะ ตรงบริเวณหูกระจกดำตรงนี้อ่าแผนกล้องมาตรงหูกระจกดำก่อน อันนี้นะคะเป็นการทำแบบสีดำมาจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่การ wrap จากเจ้านะ อันนี้ของ Special เขาเป็นสีดำอยู่แล้วอ่าในเมื่อคุณนุ่นและคุณตัวเห็นว่าอ่าในเมื่อหูมันเป็นสีดำอะคุณแต้วเรา wrap ตัวหลังคาดีไหม wrap ตัวหลังคาให้เป็นสีดำไปเลยจ้าอ่าฉะนั้นนะคะเราก็เลยทำการ wrap ตัวหลังคานะคะ ทั้งหมดนะคะหลังคารวมเสา A และเสา B ให้มันเข้ากับหูกระจกดำมันก็เลยทำให้สวยขึ้นไปอีก เพิ่มความเข้มความคมเข้าไปอีกอ่า อันน่ะนี่ยาวไปจนถึงด้านหลังค่ะ ซึ่งเห็นเป็นตัวสปอยเลอร์เห็นไหมคะ มีการติดตั้งสปอยเลอร์เข้ามาใหม่ค่ะอ่าอันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะเห็นไหมลูกค้าก็เล็งเห็นแล้วว่าเอ้ยมันจะต้องนะ เอาไปให้สุดเลยค่ะ เพราะปีหน้าเป็นปีเสือแห่ ไม่ใช่หมาเสือ <laughs> ก็ทำการติดตั้งตัวสปอยเลอร์เพิ่มเติมนะคะ เป็น ducktail นั่นเองแต่เป็นคนละทรง ทรงนี้ยังไม่เคยติดตั้ง เพิ่งจะมาติดตั้งนี่แหละ สวยแจ่มอ่าเข้ากันกับตัว อะไรนะ หลังคาเนอะสีดำและที่สำคัญดังตรงบริเวณนี้จ้า ตรงเบ้ามือจับกันรอยตรงนี้เป็นสี Kevlar นะคะ ซึ่งติดมาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ของโรงงานเขาเลยนะคะ มีคำว่า Xpander และคงยังคงเป็นสี Kevlar อ่าทำให้ดูแบบไม่ดุจนเกินไปนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นสีดำแต่ฉันก็เล่นลายนะคะ ให้เป็น Kevlar ค่ะ ให้ดู soft ลงมานั่นเอง ลืมพูดถึงในเรื่องของตัวหนังสือด้านหน้า มาดูตัวหนังสือด้านหน้ากันก่อน เราจะผ่านไปไม่ได้ ตัวหนังสือด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นการติดมาจากโรงงานอีกเหมือนกันนะคะ มีคำว่า Xpander นะคะ สีดำนะคะ เป็นเหมือน อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ มัน มันไม่ใช่โครเมียมเนาะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ฮะ เออมันไม่ใช่อะคริลิกแต่มันเป็นตัวที่มันติดมาจากโรงงานอ่ะอ่าฉะนั้นนะคะมั่นใจได้เลยว่าของแท้มาจากโรงงานมิตซูแน่นอนนะคะมีในรถ Special เท่านั้นนะจ๊ะอ่าอันนี้เลยและและและตรงบริเวณตรงบริเวณไหนคะล้อค่ะ อันนี้ไม่ใช่ล้อของตัว Special นะบอกเลยล้ออันนี้ค่ะเป็นล้อนะคะที่ลูกค้าทำการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะเห็นลายสวยๆแบบนี้นะคะเป็นแม็กของ บี อี ค่ะแม็ก บี อี ต้องบอกก่อนนะอันนี้นะเป็นแม็กนำเข้านะคะเป็นแม็กนำเข้าไม่ได้มีขายทุกๆร้านนะมีเฉพาะร้านที่เขาเป็นตัวแทนในการนำเข้าอ่าและร้านที่เป็นตัวแทนในการนำเข้านี้แต้วมีเบอร์ contact แล้วฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจแม็กแบบนี้บอกแต้วได้เลยนะคะอันนี้เป็นแม็กนำเข้าของ บี อี ขอบสิบเก้านะคะมีลายแบบนี้นะคะอ่าเป็นสีดำแบบนี้อ่าให้เข้ากับตัว ล้อของเขาและยางนะคะไซส์ยางนะคะเป็นยางโตโยค่ะคุณตัวและคุณนุ่นนะคะบอกว่าชอบแบบแก้มเตี้ยๆแก้มนิ่มไปไม่ดีเพราะว่าแก้มนิ่มๆอ่ะมีไว้สำหรับคนข้างๆก็พอแล้วสำหรับรถเนี่ยขอแบบแก้มแบบบางๆนิดนึงนะคะก็เลยเลือกเป็นยางสองสามห้านะคะสองสามห้า สามห้า อาร์ สิบเก้าอ่ะ เลี้ยวแล้วไม่ติดซุ้มใส่แล้วสวยแจ่มว้าวขับไปไหนใครต้องมองจอดติดไฟแดงอยากจะให้ติดทุกๆไฟแดงจะได้มีคนมอง ตำรวจยังต้องมองอ่ะลืมจับอ่ะบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถดีกว่านะคะเอ้ยชุดแต่งด้านข้างชุดแต่งด้านข้างชุดแต่งด้านข้างก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะสเกิร์ตด้านข้างอ่ะมีดำ คาดผ่านกับสีแดง เชฟเชฟเชฟจากด้านหน้าเชฟมาเจอข้างหลังอุ้ยเจอล้ออีกแล้วอะสวยอะใจละลายอะ ใจละลายอะเห็นล้ออะ อ่าแล้วตรงบริเวณด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังชุดแต่งของ Sport Rider รุ่นนี้จะเป็นทรงนี้นะคะอ่ะทรงนี้เลยนะคะมีสีแดงนะคะคาดผ่านตรงบริเวณนี้นะคะกับสีดำและที่สำคัญค่ะมีไฟเบรกอยู่ตรงบริเวณนี้อ่าเป็นไฟเบรกเล็กๆไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเวลาที่เหยียบปุ๊บทำให้เห็นแสงสว่างนะคะพอที่จะเหยียบคันข้างหลังเหยียบเบรกตามได้นะคะแล้วก็นะคะมีสีเทาค่ะแล่นอยู่ข้างล่างตรงบริเวณนี้นะคะมาพร้อมกับ diffuser ด้านล่างนะคะยกตูดขึ้นหน่อยยกตูดขึ้นหน่อยอ่า สวยจ้า และค่ะกล้องนะคะมันกล้องมองนะคะด้านหลังค่ะก็จะมาติดกับตัวรถอยู่แล้วนะคะในรุ่นของ จี ที Special ค่ะแต่สิ่งที่แต้วเพิ่มขึ้นมาให้นะคะนั่นก็คือตัวเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนั่นเองทำงานสัมพันธ์กันกับกล้องด้านหลังเนาะอันนี้เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าและคันนี้นะคะทำการติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าเป็นไงดุไหม ดุไหมจัดเต็มจริงนะเปิดได้นะคะสามจุดค่ะหนึ่งกุญแจนะคะสองตรงบริเวณปุ่มตรงนี้และสามตรงบริเวณปุ่มพุชข้างๆพุชสตาร์ท แต้วมีให้เลือกหลายแบบนะคะอ่าอันนี้นะคะเป็นแบบ เป็นแบบ Premium Plus รับประกันสองปีนะคะหรือในท้องตลาดเรียกว่ากล่องทองนั่นเองนะคะกล่องทองแตกต่างจากแบบอื่นคือหนึ่งในเรื่องของกระบอกโช้คที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสองในเรื่องของการรับประกันที่เราเพิ่มให้สองปีสามก็คือในเรื่องของการเปิดปิดนะคะมันจะ smooth นะคะเวลาขึ้นเวลาลงและมีการปิดอยู่สอง step กรึบกรึบอ่ะ เดี๋ยวให้ดู แตะตรงนี้ ชึบส่วนในเรื่องของระบบ Jam Protection อย่างอื่นมีเหมือนกันทั้งหมดนะคะไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหนีบอันนี้จะให้ดูว่าเวลามันปิด อ่ะนี่คือการปิดแบบ complete เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะโอ้โหเฮ ภาษาอะไรโอ้โหเฮเดี๋ยวไปดูด้านในของตัวรถกันดีกว่ายัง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 ไม่จบส่งท้ายปีฉลูต้อนรับปีขานเราต้องดูให้สุดไปด้านในกันดีกว่า ด้านในของตัวรถนะจ๊ะ อันดับแรกก็คือตัวพรมค่ะ พรมตรงนี้นะคะ คุณตัวกับคุณนุ่นนะคะทำการอัปเกรดเป็นพรม วี ไอ พี นะจ๊ะ สีดำจ้า แบบนี้เลยนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มเนื่องจากเป็นหนัง พี ยู นะคะ และนะคะมีความคงทนมากกว่า พี วี ซี นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการใช้งานในเรื่องกลิ่นหายห่วงนะจ๊ะ ปูให้ตั้งแต่แถวที่หนึ่งแถวที่สองและแถวที่สามค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของความปลอดภัยอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องค่ะบันทึกหน้ารถนะคะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะและค่ะทำงานสัมพันธ์กันกับจอ Android ซึ่งปกติแล้วตัว จี ที Special คันนี้เขามีตัวจอ Android ของเขาอยู่แล้วนะคะแต่นะคะเนื่องด้วยฟังก์ชันหลายๆอย่างที่มันไม่ได้เข้ากันกับสิ่งที่แต้วแถมคุณตัวกับคุณนุ่นก็เลยบอกว่าคุณแต้วค่ะขอเปลี่ยนเป็นจอ Android แบบของคุณแต้วเลยก็ได้ค่ะไซส์เก้านิ้วนะคะปกตินะคะแต้วแถมอยู่ที่แรมสอง รอมสามสิบสองคันนี้ค่ะยังแรงไม่พอขออนุญาตอัปเกรดค่ะเพิ่มเงินเข้าไปนะคะให้เป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ตั้งแต่วันออกรถเลยจ้าฉะนั้น ขับกลับบ้านได้เลยที่หายห่วงแล้วอ่ะไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วคันนี้แบบ ครบครันจริงๆนะคะรอมสี่แรมหกสิบสี่นะคะให้ความเร็วที่ปรูดปราดปูดปี๊ดกันไปเลยอ่ะ นี่เห็นไหมพรม วี ไอ พี นี่มันดีเนาะเวลาจะขึ้นรถก็ต้องแบบถอดรองเท้าอ่ะกลัวพรมลูกค้าจะเปื้อนนะคะอ่ะเห็นไหม โอ้โหนี่ภาพนะคะคมชัดค่ะและก็การสัมผัสนะคะก็จะไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและในเรื่องของตัว Quick Charge ด้านล่างนะคะอันนี้ค่ะติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะตัวสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะเอาไว้สำหรับการชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะให้เต็มเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะและสิ่งที่ตัว Special มีก็คือตัว Wireless Charge ค่ะอ่า Wireless Charge ตรงนี้นะคะเอาไว้สำหรับการชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องใช้สายนะคะใช้โทรศัพท์วางเข้าไปในขณะขับรถนะคะก็จะสามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะคะทำให้เต็มทำให้เต็มได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะและค่ะแค่นี้ยังไม่พอตรงบริเวณด้าน หลังนะคะก็จะมีในเรื่องของนี่จอ เพดานนะคะไซส์สิบสี่นิ้วค่ะทำงานสัมพันธ์กันกับจอด้านหน้านะคะให้ความ entertain สำหรับแถวที่สองและแถวที่สามค่ะและอีกจุดหนึ่งที่ทำการเพิ่มมาอ่ะเพิ่มอีกแล้วเพิ่มเยอะจึงเอ้ยเยอะจุงไม่ใช่เยอะจึงเยอะจุง <laughs> วันนี้จะเบลอนิดนึงในทำการรีวิวดึกๆนะคะก็คือตัว scuff plate ค่ะ scuff plate นะคะเป็นแบบมีไฟค่ะอันนี้เพิ่มมาอีกเหมือนกันนะคะไม่ได้ติดกับตัวรถนะ scuff plate มีไฟทุกครั้งของการเปิดประตูนะคะก็จะมีไฟติดขึ้นมานะคะหนึ่งสวยงามสองให้แสงสว่างนะคะในกรณีที่เราจะทำการเดินขึ้นรถนั่นเอง อ่าส่วนนะคะตัวอื่นนะคะในเรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างอื่นแต้วก็ทำการติดตั้งให้นะคะเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะติดตั้งให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกรถอัตโนมัติพร้อมกับเสียงและหูกระจกพับนะคะระบบค้นหาตัวรถ หรือไฟ welcome light หรือระบบ central lock นะคะในการขับรถเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบล็อกให้อัตโนมัติอันนี้เป็นการเพิ่มนะคะอัปเกรดระบบให้นะคะตัวรถไม่มีนะฉะนั้นนะคะความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะแต่เราเห็นว่ามันสำคัญเสมอนะคะสำหรับการขับรถคันหนึ่งเพื่อที่จะพาชีวิตเราไปที่ไหนก็ได้ทุกหนทุกแห่งที่เราอยากพาไปฉะนั้นฟังก์ชันต้องเต็มแบบนี้เป็นไงคะดุพอไหมคะสำหรับรถคันนี้พร้อมต้อนรับปีเสือกันหรือยังคะเสือเนี่ยต้องทำการวิ่งไวนะเพราะเป็นเสือชีต้าเราจะวิ่งในการ ฉันจะพูดเรื่องเสือชีต้าอยู่เธออย่ามาเร่งเครื่องใส่ฉันเห็นไหมขนาดมอเตอร์ไซค์ยังเป็นใจอะต้องเร่งเครื่องใส่อะเสือชีต้าก็จะทำการวิ่งไวเราจะทำการวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็จะไว มากกว่าคู่แข่ง ฉะนั้นไม่ว่าจะทำการอะไรคิดการอะไรขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานและทุกๆเรื่องนะคะ ที่ทำการคิด ขอให้พุ่งทะยานไปข้างหน้าเหมือนเสือชีต้านะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ และวันนี้ค่ะ การรีวิวรถคันนี้นะคะ ขอจบไปเพียงแต่เพียงเท่านี้อ่ะขอจบไปเพียงแต่เพียงเท่านี้ไม่ใช่สิ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอามาดูว่าคลิปหน้าแต้วจะทำการรีวิวแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ทำการเล็งไว้นะคะ ดูแนวทางการแต่งไว้นะคะ อยากแต่งแบบนี้เพิ่มตรงไหนหรือลดตรงไหนนะคะ สอบถามแต้วเข้ามาได้นะคะ ทาง inbox ค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้า ปีเสือชีต้า ปีนี้ bye bye สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ